รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ฮักฮ่อมดอยเฝ้ากอยที่จะได้มา เป็นสัญญา ว่าเฮาบ่ลืมฮีตฮอย กอยอ้ายกอย สัญญาว่าจะฮักฮ่อมดอย
นกเอียงนกแลนกจูงนั้นมีสีงาม นกเขานกแซวนกจางนั้นมันก็งามแต่แปลกเขาอยากถามแม่เรานั้นมันงามถึงกันแปลกใจเป็นจะได้เนาะนกเขาจะได้บ่งาม จะกินจะเก็บจะกุกนั้นมีสีเดียว มันส้มมันคันมันดำนั้นมีสีเดียวแต่หือจังเฉลียวแม่เรานั้นมันมีสีเดียวเงือจริงเงายิ่งงงเนาะตกโตยี่ว่าตัวลาย เงือจริงเงายิ่งงงยิ่งงันก็มันมีมากสีสีดำสีแดงสีลายแต่ป่องก็ลายดูแปลกตายิ่งดูยิ่งลายยิ่งงามกว่าแปรพระพันที่หลากสีใครหูไม่หนูมานี่ดูสิดูสิดูสิ จะกินจะเก็บจะกุกนั้นมีสีเดียว มันส้มมันคันมันดำนั้นมีสีเดียวแต่งืดยังเฉลียวแม่เรานั้นมันมีสีเดียวเงืดจริงเงายิ่งงงเนาะ ตกโตยี่ว่าตัวลาย ใครหูไม่หนูมานี่ดูสิดูสิดูสิ นกเอียงนกแลนกจุงนั้นมีสีงาม นกเขานกแซวนกยางนั้นมันก็งามแต่แปลกเขาอยากถามแม่เรานั้นมันงามเหมือนกันแปลกใจเป็นจะได้เนาะตกโตยี่ว่าตัวลาย ตกโตยี่ว่าตัวลาย ตกโตยี่ว่าตัวลาย ตกโตยี่ว่าตัวลาย
สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่เชนครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีออสด้วยนะครับ
วันนี้
ครับ
ออสพับร็
สวัสดี
สวัสดี
อกนะครับ
นะครับสำหรับไอออสตัวนะครับสวัสดีปีใหม่ทุกท่านตัวนะครับ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่ทุกท่านด้วยนะครับ จริงๆรายการเราจะออกตลอดนะครับ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องสวัสดีปีใหม่ก็ได้นะ <laughs> ก็
เพื่อจะได้รู้ว่าเราออกช่วงไหนพ่องนะฮะ
ครับครับ ก็วันวันนี้เราถือโอกาสต้อนรับออสพับร็อกนะครับ
วันนี้
ที่มาเยือนรายการฮักฮ่อมดอยนะครับ
ไผ่กึดตือหายออดนะครับนะแวะมาฟังกันได้นะครับ
ขอบคุณออสมากนะครับ เร็วเร็วมากเลยนะครับ โทรไปเมื่อวานอาออสมาวันนี้เลย <laughs> เร็วจริงๆเร็วจริงๆ
ว่างเสมอ
<laughs> ขอบคุณอานะครับ ไม่ได้เจอกันนานนะครับ
ว่าสำหรับ สำหรับต้นตำนานไอออสตกโตเนี่ยครับวันนี้นะออสตกโตครับมาปะตัวเป็นๆตอนนี้หาอันนี้ต้องถามตัวเพื่อนคนเดียวนะครับถามไอออสคนเดียวเนอะ
โอ้มาเดียวนี้ซาวป่ายนะ
อ่า
ครับ ยังหล่ออยู่ตลอดนะครับ ยังหล่ออยู่ตลอด เจอที่ไรก็ยังหล่ออยู่นะครับสำหรับอาออสนะครับ
อมตะตลอดกาล
ห้ามห้ามห้องลุงเนี่ย
<laughs>
ห้องหมาดีกว่า
ไม่
ครับ
ถ้าห้องลุงมาได้
ต้องต้อง ต้องบอกว่าอาออสนี่เหมือนเป็นตำนานของล้านนาอีกท่านหนึ่งเลยนะครับ เพราะว่าผู้ชมหลายท่านอาจจะเป็นเด็กรุ่นใหม่นะครับ หรือว่าเป็นคนรุ่นใหม่ที่ยังไม่เคยได้ยินเพลงของอานะครับ แต่ถ้าเป็นยุครุ่นกลางรุ่นเก่าต้องรู้จักต้องเคยได้ยินแน่นอนนะครับ เพลงเพลงอะไรบ้างครับพี่เชน เพลงของอาเลย
ตกโตตัวลาย
ตกตัวตัวลายแล้วก็
เสียสาวที่สวนหอมเนาะ
เสียสาวที่สวนหอม
วันนี้มีกี่เพลงไอ้วันนี้เตรียมมาไว้ร้อยแปดเพลง
ร้อยร้อยแปด
<laughs> แต่แต่ได้เล่นในรายการถ้าอย่ามาหมดนะครับเพราะว่าเราจะรันไปเรื่อยๆนะครับ
ครับทยอยทยอยห้องคือฟัง
ครับอู้จากันไปนะครับรายการนี้บะหมี่พิธีกรต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเพลงฮักห้อมดอยนะฮะ
ห้อมดอยครับ
หอมดอยนะครับก็
ในรายการของ NBT North นะครับ
ครับสิบแปดจังหวัดภาคเหนือนะครับรับชมกันอยู่นะครับก็ขอบคุณพี่ๆน้องนะครับที่สนับสนุนรายการด้วยนะครับช่วยกันถ้าเกิดว่ามีคลิปมีอะไรของพวกเราออกไปก็ช่วยกันแชร์ด้วยนะครับเป็นการสนับสนุนศิลปินล้านนานะครับ
นึกว่าช่วยนึกว่าช่วยกันอันแชร์
ครับ
แล้วแล้วใจดอกเขาเบิ่นก่อน
<laughs> อันนั้นเป็นการพนันไม่ดีไม่ดีไม่ดีครับการพนันไม่ดี
อ๋อมาได้เปียเตี้ยโอ้ยมันนี่มีมันนี่มี เอฟ ซี เข้ามาแซวตัวนะครับไอ้เบิ่มการันตีนะฮะยินดีต้อนรับนะครับวันนี้มา
เอาไว้การันตี อยู่ข้างหน้านะครับ
มาเป็นกำลังใจให้ตัวเองนะครับเดี๋ยวรอบหน้าจะไปปะตัวเป็นเปลี่ยนเพื่อนนะครับ
ครับเดี๋ยว รอบหน้านี้ได้เจอกันบนเวทีแน่นอนนะครับวันนี้เป็นผู้ชมไปก่อนนะครับขอบคุณพี่เบิ้มมากนะครับที่แวะกันมาด้วยนะครับพี่เบิ้มล้านนานะครับ
เกินไว้ก่อนเกินไว้ก่อนนะครับเนาะใครที่เป็นเอฟซี
พี่เบิ้มการันตีพี่เบิ้มการันตีครับ
นะครับ เอฟ ซี ตัวตัวตัวลายเลยวะแสดงว่าเปิ้นตันไงเฮานี่มาตันนะครับนี่หัวหน้ายังตันนะฮะ
เออ
อ้าวล่ะไปบวชมาเรียบร้อยพอนี่คือไปบวชมาแล้ว
พอพอพอ ตอนนั้นตอนนั้นเพลงตกโตตัวลายดังนี่เอ่อเบิ่มการันตีกำลังบวชเป็นสามเณรอยู่เนี่ย
นะแม่นแท้ก่อนฮะแล้วตอนนี้บวชเพ่งเป็นตู้หรือยังซึกเรียบร้อย อียาปากหวานน้ำตาหักเลยมันเนี่ย
อ๋อ ครับก็รายการดีๆนะครับเชิงอนุรักษ์นะครับที่เราจะสนับสนุนศิลปินล้านนาที่จะเข้ามาเผยแพร่ผลงานนะครับแล้วก็อีกทางหนึ่งก็คือเราอนุรักษ์ธรรมชาติไปด้วยนะครับช่วงนี้ก็อย่าลืมนะครับเช่นกัน พยายามที่จะช่วยกันลดการเผากันนิดหนึ่งด้วยนะครับ ช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาก็ได้ข่าวว่าอุบัติเหตุต่างๆก็ลดลงด้วยนะครับทุกๆจังหวัดทั่วประเทศเราเลยนะครับก็ ดีใจนะครับที่การตายการเจ็บนะครับลดลงนะครับ
สัมภาษณ์ไอ้ออดพอดีกว่าเพราะว่าไอ้ออด
อ่าใช่ละใช่ละ
เฮาแบบมีพิธีกรรักเนาะแต่ว่าผมก็ญาติขอแซวหน่อยเพราะว่าไม่ได้ปากันเมิน
วันนี้เอาเราเป็น
ห่างหายไปเนี่ยอย่างตั้งแต่พ่องครับไอ้
อ๋อ ก็ ช่วงหลายๆปีก็ ยังอยู่อยู่ลำปางพ่อง
อ๋อครับ
ไปอยู่บ้านบ้านบ้านที่งาว
ครับ
ครับแล้วก็มา
ลำปางงาว
ลำปางงาวเชียงใหม่
บ้าน บ้านเดียวกับผมเลยนะเนี่ย
เออ อันนั้น
แสดงว่าสัญจรเนาะไปห้างนะครับ
เออ คิดอยู่บ้านเดียวกับ
ครับคุณพ่อไปเป็นเขยงาวนะครับเคยเขยงาวครับก็เลยสนิทกับคุณอาไปทานข้าวด้วยกันประจำที่บ้านนะ
คิดอืมอืม
เคย เคยอันสังกะแปงเขานี่อยู่หลายที่เนาะ แต่บัหลายใจใจเดียวถ้าอันหัวขาด
หัวขาดแน่นอน
วันนี้มีกี่เพลงครับไอ้เป็นไดพ่องตอนนี้
ตอน
ก็ ทุกวันนี้ก็ยังเล่นยังเล่นดนตรีอยู่ครับ
ครับที่ไหนได้ที่ไหนพ่องครับ
ก็เล่น เล่น
บอกได้ครับว่าเป็นอย่างครับ
เอาบอกได้เนาะ
ได้ครับ
เล่นวันอาทิตย์อาทิตย์จันทร์ก็ที่ร้านเจสคาเฟ่ตรงแถวช้างคาน
อ๋อจังการนี่บดาย
ครับ
ครับ
นะครับ
ก็จะเล่นเพลงสากลเป็นส่วนใหญ่
ครับ
ครับ
ยุค เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบพ่องนิดหน่อยอย่างเงี้
ครับ
ย ก็ ก็ เพิ่นให้เล่นสองวันเพราะว่า
เปิ้น
เพราะมันมีหลายวง
เปิ้นมีหลา
มี
ที่
ยวง
หลายวง
ร้านที่
เปิ้นมีหลายวง
มีหลายวง
ร้านมีหลายวง
เออร้านเปิ้นมีหลายวง
ใครใครที่ชอบวงของอาออสก็แวะเวียนไปอาทิตย์กับจันทร์
โดนมาละหนึ่งดอกก็เดี๋ยวเที่ยวหน้าเฮามาเป็นแขกรับเชิญเฮาจะเซลเขาห้องเนาะระวังคือดีเขาจะเอา
เอาพ่อง
เดี๋ยว
คืน
บ้านอาออสก็อยู่ใกล้ๆเดี๋ยววันที่พี่เบิ้มออกรายการเชิญอาออสมานั่งตรงนี้เลยจะได้แซวกลับ
ระวังโดนเอาคืนเป็นสามเท่านะครับ
ผลงานใหม่มีครับมีอยู่แต่ว่ายังไม่ได้ออกอากาศเดี๋ยววันวันหลังก็เอามา ถ้ามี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 โอกาสจะได้มาเล่นสดที่นี่เนาะ
ครับครับอาจจะมาเล่นสดกันที่นี่ ครับ
ครับครับ
เดี๋ยวผมจะ
อ๋อ ผลงานใหม่ชื่อเพลงว่าน้ำตาเขียดตะปาด
น้ำตากันนะ
น้ำตาเขียดตะปาดเพลงนี้ม่วนนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวรอติดตามนะครับรอติดตามนะฮะ
ครับ
ถ้าจะได้มาบรรเลงกันใน เอ็น บี ที แน่นอนนะครับเนาะรายการเพลงฮักห้อมดอยของเรานะฮะ
ครับ ใช่ใช่ใช่
วันนี้มีอย่างตอมครับไอ้
เอาเพลง สวนหอมเนาะปาไปสวนหอม
อ่าปาไปสวนหอม
ครับ
อ่า
เพลงนี้ก็ว่าเป็นอีกหนึ่งเพลงที่ดังที่สุดในล้านนานะครับในยุคที่แล้วด้วยนะครับไม่มีใครไม่รู้จักเลยนะครับสำหรับเพลงนี้นะครับ
บอกไว้ก่อนนะครับเพลงหมู่เฮาที่เคยเล่นกันมานี่เฮาจะไม่มีการซ้อมนะครับสดๆนะครับด้นสดกันเล่นสดด้นสดนะครับพิษเป็นพิษถูกเป็นถูกนะครับเนาะ
ครับ อันนี้โดนสดเนาะ รายการ นะ
ลองฟังกันดูนะฮะ
อ่าไปละเบย เสียสาวที่สวนหอม เจ้าต้องตรอมเสียอกเสียใจ ช้ำจริงช้ำจังช้ำใจถูกเขาทำลายความสาวข้าเจ้าก็เลยนั่งเหงานั่งเศร้าที่สวนหอม ตีสามอากาศสดใสตัวฉันมีใจใครไปสวนหอม ไผเตือนไผบอกก็บ่ยอมจะไปสวนหอมไผ บ่ต้องเกี่ยวเลยไปคนเดียวใส่ปุ๋ยที่สวนหอม ถึงสวนก็หวานปุ๋ยลมเย็นสุยสุยเตียวลุยสวนหอม ไอ้ป้าจายร่างกายผายผอมมันโดดมาหอมซักขาข้าเจ้า เปียวเปียวข้าเจ้าที่สวนหอม เสียสาวที่สวนหอม ข้าเจ้าต้องตรอมเสียอกเสียใจ ช้ำจริงช้ำจังช้ำใจถูกเขาทำลายความสาวข้าเจ้าก็เลยนั่งเหงานั่งเศร้าที่สวนหอม ใจนั้น อยากขัดขืนแต่เขามีปืนข้าเจ้าเลยต้องยอม แหงตึงแต่ปัจจัยห่างผอมใจ หนึ่งอยากยอมใจหนึ่งอยากสู้ พอรู้พอรู้มันที่หนูที่สวนหอมเสียสาวที่สวนหอมข้าเจ้าต้องตรอมเสียอกเสียใจ ช้ำจริงช้ำจังช้ำใจถูกเขาทำลายความสาวข้าเจ้าก็เลยนั่งเหงานั่งเศร้าที่สวนหอม สวนหอมแห่งความหลังอายถึงเกียดถึงจังแต่หน้าสวนหอ ม อันป้าจายร่างกายผายผอมให้เป่าส่วนหอมให้หายแขนจริงให้เอาปืนยิงแต่ป้าจายหุ่นผอม เสียสาวที่สวนหอมข้าเจ้าต้องตรอมเสียอกเสียใจ ช้ำจริงช้ำทั้งช้ำใจถูกเขาทำลายความสาวข้าเจ้าก็เลยนั่งเหงานั่งเศร้าที่สวนหอมอ้ายกะเทยนั่งเหงานั่งเศร้าที่สวนหอม ยินดีเจ้า
เสียสาวที่สวนหอมนี่เดี๋ยวก่อนถามที่มาที่ไปนะครับไอ
ครับ
เพลงนี้ไปมาจากใดครับ
เอ่อเพลงนี้เอ่อ
หลายๆวงเนาะเวลาเพื่อนเอาไปรำวงนะครับจะเจอเพลงนี้ตลอดเลยนะครับ
อันนี้ อ่าใช่จะเจอเพลงนี้ตลอด
ครับ
เพลงนี้คนแต่งคืออาจารย์ประเสริฐคาร์เนชั่น เป็นเพลงที่เอ่อตอนนั้น กลับไปบ้านบ้านที่งาวเมื่อหลายปีก่อนนะ
ครับ
แล้วก็เพลงนี้มีที่ไป ไปนั่งอู้กับหมู่ญาติญาติ
ครับ
ญาติญาติเป็นพอดีเป็นทำสวนหอมขาดทุนนะเป็นย่างหอมขาดทุนเพิ่นก็บอกเออ
อ๋อ
ปิ๊กไปเชียงใหม่ไปแต่งเพลงเสียสาวสวนหอมแล้วเนาะ
อ่าได้ชื่อเพลงมาก่อน
ก็เลยเขียนใส่กระดาษไว้
ครับ
ใส่กระดาษใส่ในรถไว้โอ้เป็นสองปีพุ่นนะ
ครับ
อ่าเพลงนี้ถึง ถึงจะมาให้อาจารย์ประเสริฐเขียน พอดีไปล้างรถไปล้างรถก็ไปดึงงั้นดึงนี่โอ้ไปเจอใส่กระดาษที่เขาเขียนไว้เมื่อสองปีก่อนนั่นเนาะเขาก็มาเปิดอ่านโอ้เสียสาวที่สวนหอม
ครับ ยังมีอยู่ท่านอยู่เนาะ
เออยังมีอยู่ก็เลย ห้องอาจารย์ประเสริฐคาเนชั่นมาแล้วมานั่งอู้กันสองคน นั่งอู้กันไปตั้งแต่ สี่ทุ่มมั้ง
ครับ
ถึงหกโมงเช้า
บัตรธรรมดานะครับเพลงนี้ถึงว่าดังเมินนะผมถึงว่าแล้วนะ
นั่งอู้กันสองคน
เพราะว่ากว่าจะได้เพลงเมินขนาดนะฮะ
แต่สี่ทุ่มถึงหกโมง เออถึงหกโมงเหมือนเช้านะแยกกันปีกบานอาจารย์เสิร์ฟแล้วว่า มันผูกผมจะเอามาฮื้อเพลงเนี้ย
โดด
นั่นก็บอกว่า
เขียนคืนเดียวอ่ะ
ถ้าเอาตอนนั้นมันเป็นเป็นเทปเนาะ
ครับ
เป็นตลับเทปอาจารย์เสิร์ฟเขียน
โอ้สมัยตลับเทพครับตันก็ครับ
เขียนแล้วม้วนม้วนม้วนในตลับเทปห้องเป็นไกด์มา เสร็จแล้วอาจารย์มาเสิร์ชเขียนที่ท่านว่าเพลงนี้ถ้าบ่ดังผมฮือเตะ
โอ้สุดท้ายก็บัได้
จนถึงวันนี้มาได้เตะมันอ่ะมาได้เตะอาจารย์
บัได้เตะเลย สุดยอดครับเขียนได้สุดยอดมาก แล้วก็ติดปากนะครับสำหรับหมู่เฮาที่คนฮักเพลงกำเมืองเนาะโดยเฉพาะรายการเพลงฮักฮ่อมดอยของเฮาเนี่ย
ครับ
เฮาจะฟัง เน้นเป็นกำเมืองเป็นหลักนะครับ
ครับ
วันนี้ได้รับเกียรติจากไอออดมานะฮะ มีเป็นเกียรติอย่างสูงนะครับสำหรับรายการเพลงฮักฮ่อมดอยเฮานะครับ
ขอบคุณครับ
อ๋ออันก็แหมสัก
จะมีจะมีอีกสองเพลงหรือเปล่า
อืมอ่าถ้าถ้าตันนะครับตันเราก็จัดไปต่อ
อีกเพลง ถ้าทันถ้าทันถ้าทันถ้าไม่ทันก็ให้พี่เชนร้องคนเดียวไปก่อนครับ
ไม่เป็นไรครับจัดไป แล้วมีใคร กิจจะเอาสักเพลงก่อน
เดี๋ยวให้ให้พี่เชนดีกว่า
อ่า
ผมไม่เป็นไรครับผมไม่เป็นไร
เพลงของ ของเชนเพลงอย่างก็ที่ว่าไอ้ก็ฮักไอ้
จากใจเบาเคินนะ
จากใจเบา
จากใจเบา
ฮะจากใจเบาเคิน
คืน
เคิน
อันนี้มือ percussion ผมนั่งหน้านี่
คืน คืนแต่ว่า
ไปตี percussion ให้ครับ
ถ่ายคนที่อยู่ใน เอ็ม วี นั่งข้างหน้าด้วย
ครับ แต่แต่คนที่ไทยคือเรียบร้อยไปละอาจารย์เอคณิตพันธ์มณีนะครับ
ครับ
อ่า ผมเปลี่ยนเบอร์แล้วครับผมเปลี่ยนเปลี่ยนเบอร์ละผมเปลี่ยนเบอร์ละเปิ้ลโทรหาจะบ่ปะแล้วบ่ปะแล้ว
บอกบอก
เฉียว
บอกคิดถึงคิดถึงมากเลย
<laughs> ขี้เฉียว อ่ะทวนกับสักน้อยแล้วกันเนาะเอากับบรรยากาศคนที่ เกิดมาแล้วยังบ่มีกู้เตื้อนะฮะหรือว่า อาจเปิ้นอาจจะบ่ทรงมาปะกันเตื้อนะฮะ เคินอยู่ด้วยกันเนี่ยนะฮะ จากใจเบาเคินครับ
นี่เราไม่ได้เตรียมกันมาก่อนนะเนี่ย
รายการเราสดอยู่แล้วจัดไป
รายการเราสดนะเนี่ย
จบแล้วครับ
อย่าง
อ้ายเป็นบ่าวคืนอยู่มาเมินมันแสนเดียวได้หันใจอ้ายตะอีนายฟังนี่เตียวกายอ้ายเลยน้องนาง ถึงอ้ายบ่ลอแต่ว่าฮักแต่นะนางสาวใดจะเห็นใจบ้างหัวใจอ้างว้างอยากมีเจ้าของ เพราะเฮาบ่หล่อมีเงินบ่ปอก็เลยต้องเหงา รถเครื่องคันเดิมเก่าๆน้องนงเยาเขาเลยบ่มอง ขี่ไปทางไหนเหนือตกออกใต้ขึ้นกองลองกองสาวเปิ้นบ่เหลียวมามองสาวเมืองสาวยองตึงบ่พอมา อยู่คนเดียวสุดแสนงอมใจ กึดมากึดไป เหมือนคนไร้วาสนา กี่ฝนกี่หนาวก็ยังเปล่าเปลี่ยวอุราฮักอายสักคนเธอน้องยาอายจะฮักแก้วตาฮักหมดหัวใจ ขอเตอะน้องนางหัวใจบางๆยังบ่มีแฟนรอน้องมาเดินควงแขนอายอยากมีแฟนแอบอิงข้างกาย ฮักอายเตอะน้องรับรองจะบอกให้อายน้องบอดถ้ากลัวน้ำตาจะไหลฮักเตออีนายอายคนฮักจริง อยู่คนเดียวสุดแสนงอมใจ กึดมากึดไปเหมือนคนไร้วาสนา กี่ฝนกี่หนาวก็ยังเปล่าเปลี่ยวอุราฮักอายสักคนเตอน้องยาอายจะฮักแก้วตาฮักหมดหัวใจ ขอเตอน้องนางหัวใจบางๆยังบ่มีแฟนรอน้องมาเดินควงแขนอายอยากมีแฟนแอบอิงข้างกาย ฮักอายเตอน้องรับรองจะบอกให้อายน้องบอกถ้ากลัวน้ำตาจะไหลฮักเตออีนายอายคนฮักจริง ฮักอายเตอน้องรับรองจะบอกให้อายน้องบอกถ้ากลัวน้ำตาจะไหลฮักเตออีนาย อายคนฮักจริง จากใจเบ้าเคินนะครับมอบสำหรับคนที่เคินนะฮะตั้งแต่ปีแล้วมาถึงปีนี้นะครับ ขอให้มีโจกมีใจนะครับอยู่ได้โจกดีนะครับ แล้วก็มาฟังรายการเพลงฮักห้อมดอยนะฮะกับหมู่เฮาศิลปินล้านนาของคนเมืองนะครับ
ครับก็
วันนี้อยู่กับไอออสพับร็อก
ครับ จริงๆตอนนี้ได้ยินข่าวว่าอาทำสวนด้วยเนี่ย
อ่าส่วนหอมก็
ส่วนหอ
<laughs> มันมีส่วนหอมเลยนะตัวนี้นะ
เดี๋ยวมีโอกาสจะไปเที่ยวที่สวนอาสักสัก
เออ
ครับ
วันนะครับ
เนี่ยเปิงไปเสียสาวที่สวนหอมเนี่ย สรุปว่าได้ผัวก็ได้เมียมันเนี่ยได้
อ่าอะไรกัน <laughs>
อ่าไอ้ตายแล้วกู ก็ถามทุกจูทำแล้ว เหนื่อยเนอะ อ่ะตั้งพี่น้อง
เอา
เอฟ ซี ว่าใด
เอฟซีว่าได้ไอ้
ใครฟังเพลงอย่างแหม
จริง
แปะไว้ก่อน
จริงๆ
อืมถ้า เอฟ ซี แซวนักก็เดี๋ยวนักนักร้องเขาไปบ่อยนะ
ครับจริงๆตอนนี้เรายังไม่ทราบเลยว่ามีช่องทางการเผยแพร่รายการทางไหนบ้างครับตอนนี้นะครับ หน้าจอ
ทางหน้าจอทีวี
ไม่มีทาง YouTube ไม่มีทาง Facebook นะครับ
ยังยังครับยังครับ
อ๋อครับครับผมครับ
ยังไม่มีโทรทัศน์พัดลม
ครับ อ๋อครับ
ออนแอร์เตื้อครับใจเย็นออนมีมั้งก่อน ปากับไปออกแถวตู้เย็นว่ะโอ้โหบ่อยๆเย็นเกินหนาวอ่ะ หนาวเกิน
ครับผม
อ่าอีกสักเพลงหนึ่ง
นี่
เอามีก่อน มีก่อน เอาหลับฝากรักกับลมหนาวจัดไป อียะ อ่ะฟังไอ้กิจจุธานันท์นะครับ
เมื่อลมหนาวพัดมา วันที่ในหัวใจ สายลมพัดชอยกลิ่น อุ่นไอรักชักพา และทอแสงเรืองรองส่องฟ้าแสนไกล หัวใจยังคงห่วงหา โอ้แก้วตา ลืมกันหรือไร สิ่งที่เคยชื่นชม คมใจรอนับวัน ฉันและเธอเคียงไกล สุดปลายฟ้าแสนไกล อยู่แห่งไหนในใจเฝ้าคิดถึงกัน สักวันสองเราสุขสม เพียงได้ชม จำจำไม่ใคร ฝากรักล่องลอยไป กับสายลมผ่าน จากนี้ชั่วกาล จากวันวานจน วัน สุดท้าย ฝากรักล่องลอยไป กับสายลมผ่าน จากนี้ ชั่วกาล จากวันวานจน วัน สุดท้าย ฝากรัก ล่องลอยไป กับสายลมผ่าน จากนี้ ชั่วกาล จากวันวานจน วัน สุดท้าย
ขอบคุณครับนานๆจะมีโอกาสได้ร้องนะครับเพลงนี้จริงๆวันนี้ก็ไม่ได้เตรียมตัวว่าจะร้องเพลงนี้ แต่พอดีนึกได้นะครับเมื่อกี้ก่อนที่เราจะเริ่มรายการนะครับก็เลยลองลองดูนะครับ
เป็นเพลงที่เขียนเอง
เขียนเองนะครับแล้วก็
เนื้อร้องทำนองเลยนะครับอันนี้ไอ้กิจจุธานันท์เขียนคนเดียวนะครับ
ลง ครับ ลงใน YouTube เรียบร้อยนะครับ
อ๋อมีใน YouTube เรียบร้อย
มีใน YouTube แล้ว
นึกว่า True Move
มีใน True Move ด้วย
เออ
ต้องได้โค
YouTube คนแล้ว
อันนี้ต้องได้ค่าโฆษณาด้วยแล้ววันนี้
อ่าทุกครั้ง <laughs>
ครับ
เดี๋ยวก่อนครับอู้ถึงไอออสก่อนจะมีอย่างฝากก่อนครับ
ก็ ครับอาออส อย่าลืม
ก็
ติดตามอาออสด้วยนะครับทางร้านอะไรนะครับอา
ครับ อ๋ออยู่ร้านเจสเจสคาเฟ่
ครับในช่วง
นะเปิ้นเปิ้นเปิ้นหมดงบมาก่อน
ครับ
อาทิตย์กับจันทร์
เล่นเล่นสองวัน
อาทิตย์ก็จะ
อาทิตย์กับจันทร์นะครับ
ติดกับจัด
เออ
แวะไปฟังวงของอาออสพับร็อกได้นะครับเก่งกันทุกท่านเลยนะครับวงเป็นวงระดับแนวหน้าของเชียงใหม่เรานะครับ
ครับ
แล้วก็ฝากรายการเพลงฮักฮ่อมดอยไว้ตัวเองเน
อีกวงหนึ่ง
ฮักคอมดอยของเราเนาะครับ
อะนะครับ ครับ วันนี้ขอบคุณในออสพับล็อกนะครับและขอบคุณ
ครับ
ฮักฮ่อมดอยจะออกอากาศทุกวันอย่าง
สำหรับเอฟซี จันทร์พุธ
วันพุธ
จันทร์
ศุกร์
ศุกร์
พุธศุกร์
นะครับ
จันทร์พุธศุกร์
ช่วงเย็นๆใช่ไหมครับ
ช่วงเย็นๆนี่จะเป็นเสาร์อาทิตย์
เอา
สามทุ่มนะครับ
ถ้าคอมเราจะออกอากาศประมาณสามทุ่มนะครับ
เฝ้าหน้าจอได้เลยนะครับอยากจะปาศิลปินคนเมืองคนไหนนะฮะ
ครับผม ครับ
ก็เดี๋ยวเขาจะมีน่าจะมีเพจมีอย่างเนาะสำหรับเพลงฮักฮ่อมดอยตัว
ครับ ครับก็อย่าลืมนะครับอนุรักษ์ธรรมชาติกันด้วยนะครับทั้งป่าเขาลำเนาไพรของเมืองเหนือเราของล้านนาเรานะครับช่วยกันอนุรักษ์ด้วยแล้วก็ช่วยกันลดการเผาในช่วงนี้ด้วยนะครับตอนนี้ประกาศไปแล้วนะครับว่าห้ามเผาตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมที่ผ่านมานะครับ
นะครับ
ครับผม ถึงสามสิบเมษายนนะครับ
ครับผมครับวันนี้ขอบคุณที่ออดพับล็อกจัดนักนะครับ
ขอบคุณออสพับร็อก
ครับผม
ครับ
มากๆครับที่มาให้เกียรติมาร่วมรายการฮักฮ่อมดอยกับพวกเรานะครับ
ครับผมสวัสดีครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
แล้วปะกันใหม่กับเพลงฮักฮ่อมดอยนะครับสวัสดีคร
ครับลากันไปัก่อนนะครับสวัสดีผู้
บ
ครับสวัสดีครับผู้ชมที่บ้านครับ
ชมทุกท่านด้วยนะครับสิบแปดจังหวัดภาคเหนือนะครับ
เมฆลอยอยู่บนยอดเขา ไร้เงาผู้คนมากมาย เสีย